ตัดมาที่ฝั่งกัปตันไพรซ์
หาข้อมูล
จ่าแกลิกได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งที่กบดานของกลุ่มผู้ก่อการร้าย จึงนำมาสู่ภารกิจบุกจับกุม เพื่อหวังจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับหัวหน้าผู้นำที่ชื่อว่าวูฟ และก็แก๊สชีวภาพด้วย
ช่วงนี้น่าจะ
ขอบอกเลยนะครับ
ไอ้พวกพวก
ว่าภารกิจนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่ผมชอบมาก ชอบมากกว่าภารกิจยิงกันตูมตามถมทลายกันซะอีกอะ เพราะว่ามันเป็นภารกิจที่ต้องใช้ความเงียบ ต้องค่อยๆแทรกซึม เหนี่ยวไกเฉพาะยามจำเป็นเท่านั้น มันทั้งเท่ ทั้งลุ้นระทึก และสมจริงแบบโคตร เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคนี้ ผมชอบภารกิจนี้เป็นที่สุดเลย
What next?
Bravo six. Bravo six moving interior.
On.
Quiet.
เงียบ
Secure.
ค่อยๆไล่ เห็น
Two X-rays down. Copy. First floor secure.
เอาดิ
Hands up, now!
เห็นกูเห็นไง
Secure.
อย่า อย่า จะไปไหน
Drop her. Stop! Clear.
โอเค ผมยิงขานะ
หลังจากที่กลุ่มของกัปตันไพรซ์ทำภารกิจสำเร็จ พวกเขาก็ได้ตำแหน่งของวูฟ ผู้นำผู้ก่อการร้าย ว่าตอนนี้เนี่ยพวกมันกบดานอยู่ที่โรงพยาบาล ในประเทศเออร์ซิกถานแล้ว ฝั่งอเล็ก ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลที่อยู่ของวูฟเช่นกัน จึงได้เตรียมตัวบุกไปพร้อมกับกลุ่มต่อต้านของฟาร่า เพราะถึงแม้ว่าวูฟเนี่ยจะเป็นคนประเทศเดียวกันกับฟาร่า แต่การที่วูฟจะใช้แก๊สในการทำสงคราม ฟาร่าก็ไม่ยอมเช่นกัน กลุ่มของฟาร่าจึงได้เข้าร่วมทำภารกิจนี้ตามที่สัญญาไว้กับอาเล็ก
ฮัลโหลครับ
และตอนนี้กองทัพสหรัฐก็ได้บุกโจมตีประเทศเออร์ซิกถานอย่างเต็มรูปแบบ
กูได้ยิน
เนื่องด้วยจากการที่มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายไประเบิดใจกลางเมืองไว้ด้วย เพราะเหตุนี้เนี่ยกองทัพสหรัฐจึงบุกโจมตี ดูท่าว่าวูฟเนี่ยจะไม่รอดแล้วล่ะ
โอ้ my god man เฮ้ย ซัดไปก่อนเลย อืม เอาคืนไป ตายสองตายสาม สี่ตายห้า ตาย เห็น โผล่มาโผล่มา โผล่มา อืม โอ้โห คนระเบิดชาร์จ ฮอตกันสะดวกสบาย ฮอตกัน หืมเกือบตาย
ในที่สุดกองทัพสหรัฐก็จับกุมตัววูฟได้สำเร็จ และนำตัววูฟไปที่สถานทูตอเมริกา เพื่อที่จะรอหน่วยอื่นมารับตัวไปยังอเมริกา และเพื่อต้านฝูงชนที่ออกมาออกันหน้าสถานทูต เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหน ฝ่ายที่จะมาช่วย หรือว่าจะมาฆ่าวูฟ จึงจำเป็นต้องเลี่ยงการปะทะ แล้วก็รออยู่ในสถานทูต ทางด้านหน่วยที่จะมารับตัววูฟไปนั้น ก็มีกัปตันไพรซ์และก็จ่าแกริก แต่สุดท้าย ภารกิจก็ดูจะล้มเหลวไม่เป็นท่า
ยับเลย อย่า อันนี้ลุมกระทืบลุมกระทืบมันลุมมันลุมมัน
ทั้งสองกลุ่มนัดเจอกันที่ห้องเซฟชั้นใต้ดิน แล้วก็จะหาทางออกที่เลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุด และทางออกนั้นก็เป็นที่ลานจอดรถชั้นใต้ดิน
โอเค
แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าประตูชั้นใต้ดินนั้นเนี่ยมันล็อกอยู่ และก็ต้องใช้คีย์การ์ดของนักการทูตในการเปิด
Ambassador!
ที่ การแล้วก็ไปที่ประตู ไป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 
There's a cabinet at the end of the hall.
โอเค
Stay low. That's too bad for you.
ดูบังไว้ก่อน โอ้โห
No, no! Stacy, pick up the Stacy.
อย่ากรีดอย่ากรีดอย่าวีดไว้ เสร็จปะ ต้องเปิดเครื่องล่อ อืมเจอไฟ อืม
หลังจากที่ได้คีย์การ์ดมาแล้ว พวกกัปตันไพรซ์ก็ต้องนำตัววูฟ ไปขังที่ safe room ที่ใหม่
โอเค
Keycard may save all of us.
ไปที่รถ กูนอนเลย โอ้โห โอเค Keep your head down ตรงไกลละ สุดท้ายละ อือฮึ ล้อแลกกันเหรอลง อุ้ยวิ่งกูวิ่งเลยกูวิ่งทำกูวิ่งเหรอ เฮ้ยมันตั้งแบบเดิน เดิน อือหือผู้สับแฟดแล้ว เออ อาร์ พี จี เหรอ ตัวไหนอะถล่มไปก่อนอะ ถล่มก่อนไอ้สัตว์รีโหล ไปได้ โอเคเผื่อหน่อย ไปมันเสยแบบ โอ้ โอ้โห ไป มึงไม่โดนระเบิดตายได้ไงเนี่ย อุ้ยปืนโคตรแรงซูไซบอม
แต่สุดท้ายแล้ว วูฟ มันก็หนีไปได้
He's gone.
สิ่งที่น่าประทับใจของภารกิจนี้คือ การที่มันเกิดเหตุปะทะกันในสถานทูต มันเป็นเหมือนกับหนังที่ผมชอบมากๆอยู่เรื่องหนึ่ง คืออาโก ถ้าใครที่ยังไม่ดูเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ มันสนุกมาก เรื่องราวคร่าวๆเนี่ยก็คือคนอเมริกันหกคนต้องหลบหนีเอาตัวรอดจากสถานทูตในประเทศอิหร่าน โดยต้องวางแผนปลอมตัว มันเลยยิ่งทำให้ผมประทับใจภารกิจนี้เข้าไปอีก
อันนี้ลุมกระทืบลุมกระทืบมันลุมมันลุมมัน